สวัสดีค่ะ พวกเรา U2T ตำบลหนองหอยนะคะ พวกเรามีผลิตภัณฑ์ทางที่เราคิดขึ้นมาอยู่ 2 อันนะคะ ก็คือ 1 กะละแมงาขี้ม้อนและผลิตภัณฑ์ผ้าจากใบยางนาค่ะ เริ่มที่กะละแมงาขี้ม้อนนะคะ นี่จะเป็นแพคเกจจิ้งของเราค่ะ นี่แล้วก็จะมีสรรพคุณกะละแมงาขี้ม้อนมีสรรพคุณคือ 1 ก็คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีantioxidant นะคะ แล้วก็มีกรดโอเมก้าสูงถึง 60% เลยค่ะ ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับผู้ที่รักในสุขภาพนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ ผลิตภัณฑ์ผ้าจากใบยางนาค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ผ้าตัวนี้นะคะจะเป็น ผลิตภัณฑ์ผ้าที่ย้อมสีจากธรรมชาติค่ะจากผ้ายางนาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตำบลหนองหอยต่อนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะพามาดูวิธีการห่อกะละแมงาขี้ม้อนกันนะคะ ตามมาดูกันได้เลยค่ะ
เราก็หยิบใบตองมาวางบนนี้ เอาพลาสติกใส่วางนะคะ หยิบกะละแมมาหนึ่งชิ้นเอาวางนะคะ แล้วก็พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการห่อ ห่อแบบ
อือหือสวยงามมากเลยนะคะ
สวยงามมากนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัด แทงขึ้นค่ะ ถูกต้อง นี่ค่ะ
โอ้โห เสร็จกรรมวิธีค่ะ โอเค
ต้องขอขอบคุณ คุณประนอมบุญมา คุณพิเชษฐ์บุญมา และโรงงานกะละแมแม่ประนอม ที่คอยชี้แนะและให้ความช่วยเหลือพวกเราตลอดมานะคะ
ขั้นตอนการย้อมสีผ้าจากใบยางนาคือ นำใบไม้มาปั่น และนำมากรอง เมื่อได้น้ำก็เอามาย้อมกับผ้า ผ้าที่ได้จากการย้อมสีจะนำใบไม้มาวางลงบนผ้า และใช้ไม้ในการนวดคลึงใบไม้เพื่อให้เกิดลาย หลังจากนั้นนำไปห่อและนำไปนึ่ง จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมา นอกจากนี้ยังมีวิธีการทุบใบไม้เพื่อให้เกิดลวดลายบนผืนผ้า โดยใช้ค้อนทุบ เพื่อให้เกิดลวดลาย และจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเช่นเดียวกัน
ค่ะ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาแล้วนะคะ ในเวลาที่เราทำมาทั้งหมดในตอนเช้าผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ขอขอบคุณคุณวรรัตน์พิบูลพันธ์นะคะ ในการให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าย้อมสีธรรมชาติจากใบยางนาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ U2T ตำบลหนองหอยเฟส 2 นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือซุ้มของตำบลหนองหอยเนาะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เรามานำมาโชว์กันนะคะ ในส่วนของโครงการ
ค่ะ
U2T เนี่ยสิ่งที่เรานำมาจัดแสดงที่เราพัฒนากับชุมชนก็จะมีกะละแมงาขี้ม้อนค่ะ
โ
นี่เลย
หน่ากินมาก
เคี้ยวเล่นทานเล่นเพลิดเพลิน
สุดยอด แพ็กเกจสวยงามมากเลยนะคะ
ทางเราออกแบบแพ็กเกจด้วยตัวของทีมงานเราเองนะคะ
ใช่ค่ะ ทีมงานหนองหอยนี่เก่งมาก ราคาของผลิตภัณฑ์ค่ะ คุณอีฟเป็นยังไงบ้างอะคะ
ในส่วนของชิ้นเล็กนะคะทั้งหมด200 กรัมเนาะ จะมี200 กรัมเนาะราคาจะประมาณ160 บาทอันนี้ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้500
ใช่ค่ะ
กรัมอยู่ที่260 บาทค่ะ แพ็กเกจสวยงามนำไปเป็นของฝากติดมือได้หรือสั่งทำได้เลยเนาะคุณปั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อมาเป็นที่เราพัฒนากันก็จะเป็นผ้าย้อมใบยางนานะคะ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต้นแบบของเรา
ใช่จะเอาไปเป็นผ้าสำหรับตัดทำผ้าปูโต๊ะปลอกหมอนหรือว่ากระเป๋าแล้วแต่ตามสะดวกเลยเนาะในส่วนของด้านนี้จะเป็นผ้าพันคอกระเป๋า แล้วก็ปลอกหมอนค่ะ
ใช่ ลายก็สวยงามเป็นธรรมชาติ 100%เลย
จะมีใช่จะมีทั้งแบบ ทุบนะคะแบบทุบก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบลายดอกไม้เบลอๆแบบนี้แต่ส่วนอันนี้จะเป็น eco print นะคะ
ถ้าชัดๆอย่างนั้นเป็นนึ่งใช่ไหมคะคุณอีฟ
ใช่ค่ะอันนี้ที่เห็นเป็นสีดำๆคือเป็นสารสนิมเนาะ เราทำให้เห็นชัดขึ้นเนาะ ใช่วันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย